มาแล้วเพื่อนรัก ว้าวเอาวิ่งหากันแล้วโอ้โอ้วิ่งวิ่งมาใส่กันเลย โอ้โหวิ่งมาหากันเลยนะฝน เพื่อนรักวิ่งใส่กันเลยนะคะ โอ้ยดีใจดีใจนะคะ ดีใจเมื่อวานหนูเล็กวิ่งมาหาน้ำฝนวันนี้น้ำฝนวิ่งมาหาหนูเล็กโอ้ยเป็นเพื่อนรักกันนะคะเขาคิดถึงกันนะคะดู รักกันที่สุดเลยคู่นี้นะคะ เป็นเพื่อนรักกันนะคะ ฮะ ไปไหน ก็ถามเขาอยู่เขาว่าของเขาก็ยัง เราจะถามโดเรมอนเด้อ โดเรมอนแล้วเก็บไว้
พอแม่ปอปอออกมาต้อนรับพวกเราเอง
ฮะ
ความกังวลใจของพวกเรา
มือเขามามือบายบาย
ข้อสองข้อสามและอีกหลายๆข้อหายไปหมดเลย พวกเราก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมา และที่สำคัญทุกคนรู้ไหมพวกเราพาตุงตุงมายังไม่ทันได้ลงรถเลย แม่แม่ เอฟ ซี ใจดีให้หญ้าตุงตุงมาสิบสองมัด ต้อนรับตุงตุงเข้าร้านอย่างเป็นทางการ ขึ้นมาสวัสดีพี่ช้างเอ็นดูตุงตุงด้วยนะ ร้านนี้เป็นร้านขายส่งอาหารช้างของคุณแม่ปอปอ ถึงไม่ไกลก็ทำไมที่นี่ถึงมีช้างเยอะ เข้ามาดูก็งงเพราะว่าแปลกที่ไม่เคยเห็น ยืนมองซ้ายแลขวา น้องคงจะงงว่าที่นี่ที่ไหนชื่อไหนนะ ที่แน่ๆมีคุณตากับคุณยายนั่งอยู่ที่นี่ด้วย คุณตาเดินออกมาถามชื่อตุงตุงด้วยนะ
นะ เออนั่น เนาะ
พอพ่อพาตุงตุงมายืนแป๊บเดียวก็ได้ปุ๊บจากช่องของคุณแม่ปอปอไหว้สวยรวยรอยยิ้มเลยนะพ่อ
ทางยากไม่พอ
ส่วนลูกยังงงไม่หาย ยังคงมองซ้ายแลขวาพิจารณาตรงนั้น
<laughs>
พิจารณาตรงนี้ มองคนนั้นแล้วก็มองคนนี้น้องยังไม่ชินไงทุกคน
เด็กตามมา เร็ว
น้องมาแป๊บเดียวแม่แม่เอฟซีใจดีให้ทั้งกล้วยให้ทั้งหญ้า
เด็ก เด็กตามมาเร็ว
แต่ ตุกตุงไม่กินแค่ดมดมตื่นสนามไงทุกคนสังเกตดูหน้าคนตื่นสนามนะ
มาคนมา มวยเก่า
แล้วเวลาตื่นสนามทำไมตุงตุงต้องทำตาเหลือกด้วย
ร่างกายไม่ไหว
โอ้โหอารมณ์ดีแต่เช้าเลยตาหำ
ก็ต้องอาศัย ลูกหลาน ไปตามมัน
อ้าวอ่าเบิกแต่เช้าเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินของเขาเลย
กินเลยลูกกินเอากินไม่เป็นไรหรอก
ไม่พาลง มาเลยคนใจ
ไม่เป็นไรหรอกกินเลยนะคะอันนี้หมู่บ้านอะไรคะหมู่บ้านตากลางจ้าคุณแม่
เนี่ย มามามา
หมู่บ้านตากลางจ้ะ
เมื่อหาคุ้มเลยกินเนี่ยมัดไปนี่มันทุกเขาโอ้
ทุกคนที่เห็นคุณยายถือถุงหิ้วเดินแจกของนั้นในถุงนั้นคือผักกะเพรา
นี่มันจะเต็ม โอ้ยน้อง โอ้
อ้าว
ทางแม่เอฟ
น้ำลุ่ม
ซี ของช่อง ปอปอท่านเลี้ยงพวกเราก็ได้เหมือนกันนะทุกคน วันเนี้ยตุงตุงได้ทั้งกล้วยได้ทั้งหญ้าพ่อกับแม่ได้กินผัดกะเพราพวกเราก็ยังได้ทิปจาก เอฟ ซี ของช่องคุณแม่ปอปอด้วยนะ ได้ทิปใบแดงๆหลายใบเลยแหละยังยังไม่จบแค่นั้นนะทุกคนนอกจากนั้นพวกเรายังได้ทิปใบแดงๆหลายๆใบจากคุณแม่ปุ๊กและคุณแม่ปุ๊กยังอุดหนุนข้าวต้มมัดของคุณยายที่ท่านเอามาฝากขายกับทางร้านของคุณแม่ปอปอยังยังไม่จบคุณแม่ปุ๊กยังให้ทิปพวกเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกแต่พวกเราไม่ได้เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ
แม่คุณแม่แอปเปิ้ลสวัสดีค่ะแม่
ถ้าอยากรู้ว่าพวกเราเอาทิปนั้นไปซื้ออะไรกิน ต้องไปรอชมคลิปหน้านะทุกคน แล้วทุกคนรู้ไหมว่าคุณแม่ปุ๊กคือใคร คุณแม่ปุ๊กคือคุณแม่อุปถัมภ์ที่อยู่ในช่องของตุงตุงรุ่นแรกๆเลย คุณแม่ปุ๊กอะเอ็นดูตุงตุงมาตลอดตั้งแต่ตุงตุงอะตัวเล็กๆที่ยังป่วยอยู่
กำลังดูตุงตุง
ก็ได้คุณแม่ปุ๊กนี่แหละ ท่านให้คะแนนมาซื้อแบรนด์ตุ้งไก่แล้วก็ป้อนผลไม้ออนไลน์ให้กับตุงตุงเป็นประจำ นอกจากตุงตุงจะมีคุณแม่ปุ๊กแล้ว ยังมีคุณแม่โชคดี คุณแม่ใบข้าว คุณแม่คนราศีสิงห์ คุณแม่แอน คุณหมอไอริส คนสวย และน้องนาคนน่ารัก และคุณแม่อีกหลาย ๆ ท่านที่เราไม่รู้ชื่อ เพราะว่าคุณแม่บางท่านมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็เลยอ่านไม่ออก ทุกคน
ใกล้กับที่แสดงช้างโชว์ไหมใกล้จ้ะคุณแม่จ๋ามาได้เลยจ้ะ
ตุงตุงงอแงกลับบ้านแล้วเอาไม่ใช่ไม่ถึง
อยู่บ้านเดียวกันเลยค่ะคุณแม่
สวย เพราะว่าหัวใจของตุงตุงอยากกลับบ้านแล้วทุกคนให้ตุงกลับ
มาค่ะแม่เดี๋ยวพาไปได้ค่ะใกล้ๆเลยนะคะ
ตุงตุงไม่กินนะ เน้นห่อเคยแต่ได้ยินเขาพูดว่าช่วยงานยี่สิบบาททั้งกินทั้งห่อแต่ตุงตุงมาตัวเปล่าไม่กินแต่ห่อห่อกลับบ้านเยอะด้วยธรรมดาที่ไหนล่ะลูกชายของแม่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 ทุกคนพวกเราขออ้อนๆหน่อย
ใกล้ๆค่ะคุณแม่
เพราะว่าวันนี้ได้ทั้งทิปได้ทั้งอิ่มท้องและได้ อาหารของตุงตุง
ก็ไปดูเหมือนกันโพสต์น่ารักใช่นะคะ
แม่แม่ทางช่องปอปอค่ะ
เขาพูดเก่งเขานำเสนอดี
ขอโทษ
คุณพ่อเขามี
รู้ว่าแม่แม่ท่านไหน support พวกเราอยู่ทางช่องปอปอตอนที่แม่แม่ support พวกเราอยู่ พวกเราฟังไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าพวกตาตายายยาย
น้ำกับช้างไม่มีเลยจ้ะ อ๋ออาบน้ำกับช้างมีอยู่นะ
ออกไปเอาทิปออกไปเอากล้วย
มีอยู่
ออกไปเอาหญ้าคือเราฟังตากับยายยายบอกเพราะพวกเราก็ตึงสนามไม่แพ้ตรงตรงวันนี้บอกได้เลยว่าไม่ได้ตึงสนามแต่
ใช่ มีค่ะคุณแม่
พ่อพ่อกับแม่แม่ก็สนุกสนานไม่แพ้กัน พวกเราไม่เคยออกสังคมไง หูอื้อไปหมดเลยค่ะทุกคน แต่ถึงยังไงพวกเราก็ต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านและทุกๆช่องทาง รวมทั้งแม่แม่ เอฟ ซี ซุ้มเขียว ทางช่องของพ่อพ่อพี่บัวบาน คุณแม่ท่านเมตตาและเอ็นดูและแม่มองไปเป็นครั้ง วันข้างหน้าถ้ามีโอกาสพวกเรามาแน่นอนค่ะ แต่ถึงยังไงก็ต้องไม่ลืมขอบคุณแม่แม่ทุกๆท่าน
จ้าคุณแม่
ทุกๆช่องที่รักเมตตาและเอ็นดูอาตุงตุงน้อยของพวกเราจะให้พูดกี่ครั้งก็ยังคงบอกว่าเป็นบุญของอาตุงตุงน้อยจริงๆ ที่มีแม่แม่ เอฟ ซี คอยรักคอยเอ็นดูและคอยห่วงใยตุงตุงมาตลอด ขอบคุณที่คอย support ตุงตุงและพวกเรา วันนี้กลับบ้านแล้วนะคะ ฝันดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาตุงตุงไปร้านแม่ปอปอรู้ไหมว่าทำ
บ้านน้องแตงโมหรือเปล่าเมื่อกี้ สวัสดีนะคะคุณแม่จาทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ แหมมาคุยกันได้นะไปดูต่งตุ้งมาโอ้โหแม่ค้าเต็มเต็ม <laughs> แม่เห็นหมูเด้งยัง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ได้เออได้ เออ ได้ได้ซื้อไหมเออได้.